เอาแค่นิดเดียวพอ
ตุ่มเลี้ยง
แล้วน้องคะ น้องมีวิชาที่ไม่ชอบไหมคะ
วิชาที่ไม่ชอบเหรอคะ
ค่ะ
คณิตค่ะ
คณิตทำไมคะ
อ้าวก็หนูไม่ชอบคำนวณ
อ๋อ
แต่เขาชอบสังคมใช่ไหมเราต้องลองภูมิสังคม
โอ้ก็ตอบกลับไป
หนูชอบสังคมใช่ไหมลูก หนูชอบสังคมใช่ไหมคะ
แต่ว่าชอบหาเลขแทงหวยนะคะ
ฮะ เหรอ ต้องถามเกี่ยวกับวิชาสังคม ถามน้องเขา
สังคมนี่ในโรงเรียนผมเนี่ย คุณดูสิ สังคมเขามีสูตรนะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีสูตร
หรอ
สูตรเหมือนคล้ายๆฟิสิกส์พีทาโกรัสเลย
ครับผมอ้าว
มึงก็เลยส่งมาแต่ร้านด้วยวันนี้ กูนั่งเตรียมตัวแล้วล่ะ
แคลคูลัสหนูเพิ่งสอบตกวันนี้พี่ปาย
อ๋อ แคลคูลัสเหรอแคลคูลัสก็อีกหนึ่งอย่างในสังคมเลยนะ น้องเคยรู้จักไหมสูตรตัวนี้เนี่ย สูตรอะไรนะนุก
เอาสังกะสีมาคูณกับกรด กรดแล้วไปคูณกับด่าง มันจะเท่ากับสิ่งที่คำนวณ
โอ้โห วิทยาศาสตร์
ใช่ มันรวมกับวิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์ชีวสังคมมันมารวมกันเลย
อ๋อ
เฮ้ยสมมติไอ้เรื่องที่เราอยากจะรู้ว่าไม้เนี่ยทำไมถึงหักเวลาฟ้าผ่า
ครับทำไมอ่ะ
สังกะสีคูณกับกรดคุณจะได้เลย
อ๋อ
ไม่น่าโต ไม่น่าโตจริง
เสียดายตังค์ที่เขาส่งไปเรียนจังเลย
อันได้ก็อุตส่าห์ตั้งใจฟังอย่างดี สรุปไม่ได้อะไรเลย